สวัสดี ชาวโลก น่าจะอยากรู้สินะว่าฉันเป็นใครนะ ทำตัวเบียวๆอย่างเงี้ย เหมือนเท่อะ ไม่ใช่หรอก ความจริงแล้วฉันก็แค่ว่าง แน่นอน ที่นายกำลังดูอยู่เนี่ย ก็เป็นเพราะว่านายว่างใช่ไหมล่ะ ฉันเข้าใจดี ทุกคนนะต้องเคยผ่านช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่ ว่าง อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวนายก็จะได้รู้จักฉัน ในนามของ เอ มา ไหนๆก็ไหนๆละ มาเล่าเรื่องกันดีกว่า เรื่องที่จะเล่าต่อจากนี้เนี่ยนะ มันต้องใส่แว่นด้วยนะเว้ย ครบองค์ประกอบ ใส่ผมด้วย เพื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่า เพื่ออรรถรสยังไงล่ะ เอาจริงๆเลยนะ เรื่องที่จะเล่าเนี่ย1 นาทีครึ่งแล้วยังไม่ได้เริ่มเล่าเลย ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่า เรื่องที่จะเล่าต่อจากนี้เนี่ยนะ คือว่าคลิปเนี้ยต้อง ดูอย่างนี้ก่อนว่าจะเอาไปลงช่องอะไร น่าจะเป็นช่อง NGAICRAFT นั่นแหละ แน่นอนด้วย มึงจะไม่รู้ว่ากูจะอัพคลิปอะไร แต่ เดี๋ยวมึงก็รู้ ถ้ามึงดู มึงจะโดนอัพคลิปโดยที่มึงไม่รู้ตัวเว้ยเปรม หรือคิดว่ามึงเป็นเจ้าของช่องเป็นคนเดียว ไม่หรอก เราตกลงกันแล้ว เอาเถอะ อย่างน้อยก็ นะ เนี่ยเป็นการอัดภาพแบบ ความละเอียดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน และคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อ เพราะขี้เกียจ และกูก็ตัดไม่เป็น ได้สงสัยว่ากูคือใคร กูก็คือ A NGAICRAFT เรื่องที่จะเล่าเนี่ย เอาจริงแล้วมันเป็น เรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะ คือต้อง อย่างนี้ก่อน เล่าเรื่องที่ทุกคนจะเข้าใจง่ายกันดีกว่า คือ NGAICRAFT มาจากอะไร NGAICRAFT ก็มาจาก Minecraft ก็คือตอนนั้นนะที่ตั้งชื่อกัน Minecraft เป็นคอนเทนต์ที่ คนดูเยอะที่สุดไม่ใช่เป็นคอนเทนต์ที่มีคลิปเยอะที่สุดในช่อง ก็เลยใช้ Minecraft แต่ว่า ต้องเปลี่ยนเพราะว่า เปลี่ยนจาก Minecraft เนี่ยมันไม่งั้นมันจะเหมือนก๊อปมาเกินไปเว้ย มันก็เลยต้องเป็น NGAICRAFT ซึ่งมันก็แบบโอเค NGAICRAFT ไม่ใช่คำทักทาย Minecraft ไม่ใช่คำทักทาย เรื่องนี้นายควรจะรู้เอาไว้ว่า NGAICRAFT ไม่ใช่คำทักทาย ก็คือตอนนี้นะ รู้แค่นี้ก็พอแล้วว่า NGAICRAFT มายังไง เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าในช่องมีใครบ้าง ในช่องเนี่ยก็มีกูก็คือ A มีเปรม มีน้ำโม มีฟิล มีเฟิร์น แล้วก็มีปอน เอ๊ะ หรือว่าห้าหรือ6คนเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ ถึงจะยังไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้เฟิร์นทำอะไรในช่อง และกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำอะไรในช่อง ดังนั้นกูจะอัพคลิปนี้ลงไป แล้วถ้าเกิดมึงได้ดู มึงก็จะรู้ว่า กูเนี่ยว่าง กูโคตรว่าง ว่างก็เหี้ยแล้วแต่ว่า กูจะบอกมึงดีนะ <laughs> ว่ากูขับอัพคลิปลงไป ไม่เอาดีกว่า ฝากถึงคนดูทุกคน ขอให้โชคดี กับวันจันทร์ เพราะวันเนี้ย มันคือวันอาทิตย์ <laughs> มันเป็นคลิปหลอนๆ เห็นเสื้อตัวนี้ไหม มันเป็นเสื้อลายธรรมดาธรรมดา มันคือชุดนอน ถูกต้องแล้วกูอาบน้ำตอนบ่ายเว้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรามาถึงเรื่องนี้กันได้ยังไง เอาเป็นว่า คือตอนเนี้ย กูแม่งโคตรหล่อ กูแม่งโคตรหล่อ ไม่ล้อเล่น เอางี้ดีกว่า คือ ถ้าเกิดอยากรู้ว่ากูเป็นใคร ไม่ต้องรู้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ที่หลัง ตอนนี้ กูอายุ15กูอายุ15ใช่ไหม ลองทายดูสิว่าตอนนี้กูอยู่ม.อะไร อยู่ม.4 คือปกติแล้วเนี่ยม.4 มันควรจะเป็นอายุ16ใช่ป่ะ แต่ไม่ใช่ โลกนี้มันซับซ้อน ไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ใครจะไปรู้ ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเว้ย แล้วคลิปนี้นะมันจะเป็นเหมือนการคุยกันระหว่างเราสองคนด้วย ลองถามมาสักคำถามหนึ่ง พูดออกมาเลยตะโกนออกมาดังๆให้ทุกคนได้ยินในบ้าน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้มันรู้สึก สลับกันมันต้องให้ทุกคนในบ้านได้ยินไม่ใช่ทุกคนได้ยินในบ้าน หลอนปะเนี่ย ไม่ใช่หรอก <sighs> นานๆทีนะมันจะมีคลิปหลอนๆมาอย่างเงี้ย ที่ทุกคนจะได้ดู คือเอาจริงๆแล้วนะ ก็อยากที่จะอัพลง TikTok ของช่องอยู่ NGAICRAFT TikTok NGAICRAFT ไม่เคย ได้มีคลิปอะไรเลยไหนก็รู้ใช่ไหมเพราะว่า มันยังไม่มีปกช่องยังไงล่ะคือช่องของพวกเราเนี่ย ยังเป็นปกช่องไอ้เปรมอยู่ เพราะขี้เกียจเปลี่ยน ขี้เกียจทำและทุกคนมันก็ขี้เกียจแน่ๆไม่งั้นก็ทำกันไปแล้ว เดาว่างั้น คลิปนี้น่าจะเป็นคลิป8นาทีถ้าเกิดว่าอยากให้มีคลิปประมาณนี้ออกมาอีกก็ กดไลค์เยอะๆเดี๋ยวก็มีคลิปแบบ คนหลอนๆว่างๆแล้วก็มานั่งพูดอะไรก็ไม่รู้ให้ฟังนะทุกคนนะ แต่คือแบบ รู้จักอันนี้ปะ บุคคลระดับตำนาน กูเคยเล่าไปอยู่นะเว้ยในช่องของกูเองเมื่อก่อนเนี่ยแต่ไม่บอกหรอก ช่องนั้นมัน ทิ้งไปละมันเป็นช่องที่แบบปล่อยลอยแพเอเยทั้งหมดปล่อยลอยแพไปละ บุคคลระดับตำนานเนี่ย เขา ชื่อว่าอะไรนะ เขาชื่อว่า ลืมไปแล้ว ช่างมัน เขาชื่อว่าลืมไปแล้วแล้วกัน สำหรับกูเขาจะชื่อนี้เพราะกูลืมไปแล้วว่าเขาชื่ออะไร อ๋อกูจำได้แล้ว กูลืมไปแล้วกูจำไม่ได้ คิดแบบ ตาต่อยตาต้อย ประมาณนี้แหละ เขาเป็นบุคคลระดับตำนานเว้ยคือเมื่อก่อนเนี้ยกูแบบนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียนใช่ป่ะประมาณช่วงม.3 กูนั่งรถโรงเรียนไปประมาณเทอมนึง ไม่น่าถึงเทอมด้วย แล้วคราวเนี้ย รถเขาเป็นแบบ รู้จักรถสองแถวใหญ่ป่ะสองแถวใหญ่มันจะเป็นแบบ เก่าๆแล้วแบบมันจะมีรถแบบ รถบรรทุกที่มันเป็นรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยเข้ามาตอนเช้าอ่ะแค่คันเดียวเว้ยก็คือรถของเขาเว้ย แล้วที่กูบอกว่าเขาเป็นบุคคลระดับตำนานเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า เขาเนี่ย แก่แล้ว แล้วถ้าเกิดกูจะให้เดาเนี่ยก็คือ เขาเนี่ย น่าจะขับรถมา หลายชั่วอายุคน อาจจะเป็นหมื่นปีอาจจะเป็นแสนปีหรือล้านปีก็ได้ที่ต่อยขับรถมา ไม่แน่เขาอาจเคยขับส่งให้ไดโนเสาร์ไปโรงเรียน ต่อยนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วกูไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก มองมาที่ตา ไม่เห็นอะไรใช่ไหมล่ะ มันมืดแต่ว่า อันนี้มันคือแสงจากหน้าจอคอมเว้ย ที่แบบมันสะท้อนมาให้เห็นเป็นตัวกู อย่างนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหม ตอนแรกก็จะเป็นคลิป8นาทีละแต่คิดไปคิดมาเป็นคลิป10นาทีแล้วกัน เพราะว่ามันก็ยังว่างๆอยู่ แล้วก็คือ เอาจริงแล้วอะนะเรื่องอะ มัน มีเยอะมากมายในหัว เคยลองคิดกันปะถ้าเกิดแบบมันมีหนังที่เป็น มุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งอะแล้วตั้งแต่แบบเกิดยันตายแล้วแบ่งเป็น3 part นะเว้ย แบ่งเป็น3 part คิดภาพตามแบ่งเป็น3 part part ละ3ชั่วโมงหนัง9ชั่วโมงคิดว่าจะมีคนดูปะ คิดงั้นปะ ไม่รู้ใช่ปะใช่กูก็ไม่รู้ กูไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าแต่เอาจริงๆแล้วกูอยากลองทำดูบ้างนะ แต่จริงๆแล้วนะตอนนี้เป้าหมายแรกเลย คือซื้อ Play 5อันนี้มันเป็นการทำความรู้จักกัน ระหว่างเรา รู้ใช่ไหมแล้วคลิปนี้จะไม่ตัด ซึ่ง กูว่ามันต้องมี คนที่ไม่ชอบคลิปนี้ซึ่งก็เรื่องของมึงเถอะ กูไม่สน <laughs> แค่นี้แล้วกัน หวังว่าเราจะได้คุยกันอีกในสักวัน คนของช่อง ไงครับ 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 ไงครับนะ ไม่ใช่คำทักทายแหละนะ